เมาฉ่ำยำบันเทิง
เรียกว่าทำเอาขอบตาดำไม่ได้หลับได้นอนกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับมหากาพย์ยืมของเพื่อน 62 ล้าน หลังจากที่มาดามเมนี่หรือเมวาสนาอินทแสง นักธุรกิจสาวไฮโซชื่อดัง ออกมาประกาศตามหาทรัพย์สินทั้ง 5 รายการ มูลค่ารวม 62 ล้านบาท ที่อดีตเพื่อนดาราสาวคนดัง ยืมไปแต่ไม่ยอมคืนสักที แม้จะขีดเส้นตายให้เวลา 1 เดือน แต่ก็ยังไร้วี่แววซึ่งต่อมาทางมดดำคชาภาเพื่อนสนิทของมาดามเมนนี่ก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ตอนนี้ของเพื่อนที่ดารายืมไป ถูกขายกระจายไปตามร้านต่างๆ ตั้งแต่ปี 2567 และทางมาดามเมนนี่เองก็ได้แจ้งความไว้แล้ว ท่ามกลางกระแสสังคมที่เกิดขึ้น พากันแห่วิพากษ์วิจารณ์กันดุเดือด รุกรามบานปลายโยงไปว่า ดาราสาวคนนี้คือใคร และหาคำตอบว่าแบรนด์เนมหรูทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ไหนกันแน่ ด้านหนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาเปิดชื่อดาราสาวที่ยืมของไปผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่าคือดิวอริสรานั่นเอง โดยล่าสุดเรื่องราวมหากาพย์ยืมของเพื่อน 62 ล้านก็เริ่มคลี่คลายมากยิ่งขึ้นเมื่อมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับรับซื้อ ขายเทิร์นรถมอเตอร์ไซค์นาฬิกา พระ รับขายฝากอสังหาริมทรัพย์ ออกมาแจ้งเบาะแสเพิ่มเติมของแบรนด์เนมหรูของมาดามเมนนี่พร้อมยืนยันความบริสุทธิ์เอาไว้ว่า ขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกคนที่เป็นห่วงผมนะครับ ผมยอมรับว่าได้รับข้อมูลทรัพย์ต่างๆ นี้มาจริง จากการที่รุ่นน้องคนนึงแนะนำให้เขาทักมาหา ซึ่งผมไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวกับคนชื่อบอส พร้อมยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าทรัพย์ต่างๆ นี้ตัวผมเอง หรือทางทุนของผมไม่ได้รับ เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น และยินดีให้ความร่วมมือกฎในการรับจำนำของผมมีขั้นตอนดังนี้ 1. เจ้าของต้องมาเองทุกกรณี 2. ชื่อตรงกัน มีหลักฐานยืนยัน ไม่รับของโจร 3. มีการทำสัญญาทุกครั้งเป็นลายลักษณ์อักษร ขออภัยที่ไม่ได้รับสายตอบไลน์ผมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดเมื่อคืน เพิ่งตื่นและนอนป่วยอยู่ครับแฮชแท็กเกือบหลับแต่กลับมาได้แฮชแท็กแต้มบุญผมยังมีอยู่เลยได้ไปต่อแฮชแท็กขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองข้าพเจ้า ล่าสุดเมื่องานนี้โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ในส่วนความเคลื่อนไหวด้านมาดามเมนี่ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่า ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะคะ เห็นของแล้วใจสลาย ก่อนจะออกมาโพสต์สตอรี่ IG ส่วนตัวของเธออีกครั้งว่าทำไมไม่เอะใจอะไรเลย มีคนมาขอจำนำตั้งแต่สิงหาคม แล้วบอกอีกด้วยว่าเป็นลมก่อน ตอนนี้ของอยู่ไหน อย่าถือครอง นั้นยังเผยความรู้สึกหลังเห็นทรัพย์สินของมีค่าต่างๆ ซึ่งเป็นของมีคุณค่าทางใจของเจ้าตัวอีกว่า ตาสว่างตอนเที่ยงคืน แฮชแท็กเมเอ้ย เจ็บตรงนี้ เจ็บใจหายใจลึกๆ หลับตานอน พร้อมใส่เพลงยิ่งกว่าเสียใจของพานวรการด้วย งานนี้จะมีคนออกมาแจ้งเบาะแสเพิ่มเติมอีกหรือไม่ และเรื่องราวยืมของเพื่อนอลเวงจะจบยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ